เต้นได้นะครับ ร้อนแรงมาและมาภูมิใจ กับทางที่เราก็หวังในความงาม ถูกแล้วคงชี้แจงจนมันแทบจะทนไม่ไหว ชีวิตเริ่มต้นด้วยคำว่าฝ่าฟัน สอง เรารักด้วยความนั้น กับหัวใจ ของคนยังเข้มแข็งจะไม่ท้อใจในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปยังคงรักฉันเป็นแสงนำไปในคืนที่โลก สลาย วันเวลายังเดินจะเหมือนเดิม อย่างไรก็คงต้องเดินไปกับมัน เก็บทุกความผิดพลาดเป็นบทเรียนให้เราเข้าใจ ชีวิตเริ่มต้นด้วยคำว่าฝ่าฟัน สองมือจะมีแต่รักเล็กแค่ไหน ชีวิต ของเรา เราจะไม่มีความหมายในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปยังคงรักฉันเป็นแสงนำไปในคืนที่โลก จากการที่ว่าฟ้านั้นมองกันเพียงไรสิ่งใจ ฉันยังมีจุดหมายตามในที่ปลายของทางแสงนำไปจะไปจนถึงแสงสุดท้าย ขอบคุณมากเลยครับผม วันเวลาไม่คืนจริง แงนมองฟ้ายังนึกถึงวันเก่ามันคงจริงที่ทางดาวใกล้กับหัวใจ ภาวนากับความมืดมิด ขอให้รักยังคงของเราอยู่เพิ่มกำลังให้ใจดวงนี้ไม่ยอมแพ้ ไม่ยอมแพ้ ในคืนที่ฟ้าท้าทายใจ อยู่บนโลกนี้ฉันยังคงก้าวไปยังคงมีรักแท้และแสงนำไปในคืนที่ลง จากนั้นที่ความรักยังคงเป็นหนึ่งใต้เส้นทางที่ฉันยังมีจุดหมายตามใดที่ปลายท้องฟ้ามีแสงนำไปจะไปจนถึงแสงสุดท้าย จนถึงแสงสุดท้าย ตราบใดที่ปลายท้องฟ้า ตราบใดที่ปลายท้องฟ้า เราผ่านไปนะครับกับผลงานเพลงกันแล้วกันนะครับช่วงนี้นะครับผลงานเพลงที่2แล้วกันนะครับขอบคุณครับสำหรับเสียงปรบมือนะครับ อ่ะ ครับช่วงนี้นะครับความเชื่อกันแล้วกันนะครับ ใครร้องได้ช่วยกันร้องนะครับผม มันเกือบจะล้มมันเหนื่อยมันล้าเหมือนแทบขาดใจเดินมาจนท้อไม่เจอจุดหมายปลายทางที่ฝันจะกลับดีไหมเธอเดินต่อไปยากเย็นขนาดนั้น ยังทำใจตลอดชีวิตฉันเชื่อในสิ่งที่คิดแม้มันจะเป็นอะไรที่ผิด และฉันเองที่หลงทาง ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มลุกคลานกัน มันจะไปจบที่ตรงไหน มันยังไป ไม่ถึง เดินต่อช้าๆไม่อยากปล่อยฝันให้มันหลุดมือที่สั่งให้ฉันไปต่อก็คือความเชื่อเท่านั้นจากในวันนี้เรี่ยวแรงเหลือๆก็ยังต้องฝัน ต้องก้าวไปตลอดชีวิตฉันเชื่อในสิ่งที่คิดแม้มันจะเป็นอะไรที่ผิด แต่ฉันเอง เชื่อ ที่สุดสวรรค์ แต่คนที่ชอบในความหวัง แม้ท้อแท้สักกี่ทียังมีหวังแม้พลาดพลั้งสักกี่ครั้งอย่าฟังใครแม้ฉันล้มฉันก็คงไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังต้องหายใจแม้ท้อแท้สักกี่ทียังมีหวังแม้พลาดพลั้งสักกี่ครั้งอย่าฟังใครแม้ฉันล้มฉันก็คงไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังต้องหายใจ โอ้โอ้ รู้สึกว่าพี่แอดออกมานี่ผมหงำเลยนั่นน่ะ พี่แอดทักทายพี่น้องหน่อยครับ สวัสดีพี่น้องสักนิดหนึ่งครับพี่แอดครับ พี่แอดได้ยินผมไหมครับพี่แอดได้ยินผมไหม
แบบนี้
ฮะ
รอสักนิดหนึ่ง
วันนี้พี่แอดเตรียมคำพูดมาน้อยนะครับ
รอดนตรีจบวันนี้ครับ สวัสดีนะครับพี่น้องนะครับ ดีใจนะครับที่ได้แอดเดินทางมาวิทยาลัยเทคนิคเลย
ครับ พี่แอดครับ พี่แอดเดินทางมาเนี่ยขี่รถอะไรมาครับ
วันนี้ไปที่สุพรรณบุรีบ้านเกิดผมมา
ครับไปทัวร์คอนเสิร์ตอยู่ที่นั่น
ไปตีไก่ครับ
ว้าย แอดนี่ก็ได้
ประมาณ10,000 กว่าครับ
ครับ
เสียให้มันไป
เสียค่าไก่
ครับเสียค่าขนาดไก่นี่แหละ
นะครับ
ประมาณ10,000 กว่าครับสวัสดีแล้วกันนะครับดีใจมากเลยทีเดียวนะครับ
พี่แอดมาเทคนิคเลยขี่รถอะไรมาครับ
รถตู้ครับพี่น้องครับ
ตู้ VIP
ตู้ลำโพงจะ
ว้าย
ดีใจมากครับเมื่อคืนนี้ผมเลยไม่ได้แอดนอนดึกมากเลยนะครับวันนี้ทำพานไปเอาใบตองมาทำพานเมื่อคืนนี้ นะครับอาจจะรู้ดีว่าใบตองไหนนะครับพี่น้อง
ไปตองอะไรครับ
ผมเปลี่ยนเลขนะตัวนั้น
<laughs> โอ้
นะครับดีใจมากเราทำไม่ยังไม่เสร็จเท่าไหร่
ครับผม
การเลี้ยงไก่มีวิธีหลายอย่าง
ทำยังไงครับเลี้ยงไงให้โตให้ ตีเก่งอย่างเงี้ยครับเลี้ยงยังไง
ใช่ จะตีเก่งยังไงเราต้องมีวิธีการ
ครับ
ในแอดเลี้ยงไก่อยู่3 อย่าง
ไก่อะไรบ้างครับ
อย่างแรกนี่คือไก่บ้าน
ไก่บ้านไก่บ้านเอาไว้ต้มกินอย่างเดียวนั่นมาครับเนี่ย
ไก่บ้านนี่วิธีการเลี้ยงจะง่ายนิดหนึ่ง
ครับ
ถ้าไก่บ้านนี่เวลาให้อาหารมันเนี่ย เราจะให้เขาเปลือกข้าวสาร
ครับ
ให้เปลือกข้าวสารสถานที่มันจะอยู่ตามลุงตามยุงตามเหลาตามฉาง
ครับผม
เวลามันจะร้องมันจะออกเสียงมันจะทุบหน้าอกมันดังๆ3 ทีนะ
ว่าสักไหนครับพี่
เราถึงบอกเมื่อไหร่นะ1 2 3 1 2 3 3 ครั้งนะครับ 1 2 3
อันนี้ไก่บ้าน
อันนี้คือไก่บ้านนะครับพี่น้อง
อ๋ออันนี้ไก่บ้านนะครับ
แต่ถ้าเป็นอย่างที่สองก็คือไก่ป่า
อ่ะไก่ป่า
ไก่ป่าเวลามันจะอยู่
เลี้ยงยังไงครับ
เลี้ยงยังไงนะครับอาหารที่มันจะกินมันจะอยู่ในป่ามันจะอยู่ตามป่าตามพงไม้
ครับ
อาหารที่มันจะกินก็คือพวกแมลงพวกหนอนอะไรต่างๆประมาณนี้
อย่างนี้กินได้นะครับ
ครับเวลามันจะร้องมันจะตีหน้าอกมันดังๆ3 ทีเหมือนกัน
อะไรคือหน้าอกครับ
หน้าอกนั่นแหละ
โอเคครับ
เสียงจะสั้นแต่ดังไม่แหลม
อันนี้ไก่ป่านะครับ
อันนี้คือไก่ป่าครับพี่น้อง
สังเกตง่ายๆไก่ป่านี่เสียงจะสั้นนะครับ
ครับจะดังไม่แหลม